อ่าเรื่องของ arctan เนาะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ arctan root สามเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องมาพูดกันอีกว่าเอาให้ชินเลยนะว่า ถามหามุมอะไรที่ tan เท่ากับ root สามนะคะ สอนไปแล้วนะ การจำค่า tan มุมมาก tan มาก มุมน้อย tan น้อย root สามถือว่าเป็น tan tan มากนะคะ tan มาก เพราะฉะนั้นมุมก็จะเป็นมุมตัวมากคือมุมอะไร มุมพายส่วนสามนะข้อนี้เห็นไหมอันนี้มันมี guideline มามาให้เราละเนี่ยว่ามันคือพายส่วนสามมันอยู่ในกรอบที่กำหนดมันก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบพายส่วนสามอ่า tan ลบหนึ่งต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ มุมอะไรที่ tan เท่ากับลบหนึ่งจริง tan ที่เป็นหนึ่งหรือลบหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ในระบบมุมพายส่วนสี่คือมุม สี่สิบห้า องศานะคะงั้นเราลองมาวาดมุมพายส่วนสี่ดูนะ มุมพายส่วนสี่มันก็จะแบ่งครึ่งๆ อยู่ตรงนี้นะ แล้ว tan ที่ติดลบจะอยู่ใน quadrant ไหนบ้าง ก็จะได้ quadrant ที่ สอง กับ quadrant ที่ สี่ คือมุมที่ tan เป็นลบหนึ่งนะคะ เนื่องจาก sin กับ cos อ่าเครื่องหมายมันต่างกันนั่นเอง พูดง่ายๆ อันนี้คือลบ root สองส่วนสองกับ root สองส่วนสองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ root สองส่วนสองกับลบ root สองส่วนสองดังนั้นหยิบอันไหนมาตอบจะต้องอยู่ในเงื่อนไข arctan ซึ่งก็จะต้องเป็นช่วงนี้นะคะ arctan นะ มุมนี้คือมุมอะไร ก็คือมุมลบพายส่วนสี่นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบมุมลบพายส่วนสี่นะคะ